ก็เข้าใกล้เขา ใกล้ร้อยแล้วอายุ เท่าไหร่
98ครับผม
เนอะ
98
นั่นแล้ว เกือบร้อยแล้ว18อายุไปเท่าไหร่ มันก็ไปเท่าไหร่ ไปเขาไปเขามัวเนาะ วงคืออะไร เป็นกันเองที่ เขาเป็นโอกาสที่ว่าระวัง ธรรมดาบ่เคยว่าแล้วเว้ย สิ่งจะไปจะอยู่เขาบ่มี อะไรกันไหน เอาหมดหัวหมดใจคนเอาอะไรไปเน่า ตัดขาดหมดเลย มันไม่เหลือเลย เป็นจิตที่ว่าง จิตว่าง ที่เหตุว่างทุกอย่าง ที่จะทำบ้างก็แบบนี้นะ อายุ98ก็
98แล้วผม
98อย่างว่าเลย มันก็ใกล้แล้วเลย ใกล้ที่ไป ไปก็ไปเข้าโบยานโมหารได้ที่ซื่ออยู่ มัน เป็นธรรมเต็มหัวใจทุกอย่าง บางเช่นธรรม เต็มหัวใจหายห่วงเลย นี่ก็ร่างกาย กับผู้กับภาพ มันจะไปเมื่อไรก็ไปแล้วเนี่ย พอไปอยู่นี่แหละ ต้องห่วงกำไรอะไรบ่มีหมดใจ ไปย่างสะดวกสบายอะ สิ่งสุดไปเรื่อยๆ ผมก็ขันเสีย ผมไม่เคยบอกหรอกเขาหมอกมือ จริงๆจะมาอยู่เลยว่า พวกเปรตพวกผีมัน ก็จะหาเอา ของฟืนของไฟมีหมด โอ้นี่เป็นธรรม พวกเปรตพวกผีมัน โมเป็นน้ำเลย มัน หาว่าโอ้ว่าอวดไปนั่น พวกเกิดประโยชน์กับพวก เปรตพวกผีหรอก เป็นประโยชน์แก่ผู้เป็นอะไรเป็นธรรมนะ นี่ว่าซื้อเดี๋ยวหมดเราได้ไง หมดทุกอย่างละ ที่กับจิตก็หมด ภพชาติก็หมดได้ชาตินี้เท่านั้น เราไม่ติดต่อไปอีกแล้ว โอ้ยฟังกระซักเสีย เอาปฏิบัติมาหน้าขนาดไหน เอาจริงเอาจังทุกอย่างได้ เอาจริงเอาจังมันก็เห็นจริงเห็นจังเลย ผมมีคนสงสัยแล้ว เพราะลมหายใจขาดเบรกได้แล้วโลด ไม่ต้องเสาะแสวงหาภาษาบนใดอีก ปัญหามันพอแล้ว ภาษาบนเกิดบนตาย ที่โมหะแล้วต่อไปโมหะ มันพอแล้วเด้ มองเป็นว่างก็เต็มกำลังต้องสาวว่า ต้องสิ่งเราสั่งตัว การมองต้นทำเพื่อละกิเลสนี้ ที่จริงจังมากทีเดียว เกิดถึงกิเลสขาดสะบัน เห็นประจันให้ใส่ ผิวหัน ผิวแบบหายห่วง แต่บวชงาน ก็จะมีงานเลยซ้ำอีกต่อไปบุญ หมดอ่ะ โตว่ามุมีว่างงานดอก จิตใจที่สิ่งที่เดี๋ยวว่างหมดงานตลอด ตั้งกับตั้งกันไปเลย ว่างอยู่กันตั้งจังหวะนี้ผ่านเตียงอะไรเงี้ย อย่างนี้ มันถึงวันก็ดีละ เป็นท้องเป็นกลางท้อง มันเป็น ที่พ่อกดที่มันค่อยอ่อน ถึง เป็นท้องถึง อันไหนเป็นหมดคน เจออะไรเสียงยัง หักกันหิ้งเขาเรียกกันยศ ไปละ ไปตัวนั้น อะไรด้วย